วันนี้มาพอกันคลิปเต็มคลิปยาวเด้อจ้ะ
นานๆที
คุณนะ โอ้ยงามบักคัก
เห็ดโคนหลวง เริ่มออกแล้วจ้ะ
ดูผลงานจ้าพี่น้องพูนนี่เนาะบ่ต้อมเนาะ
สุดยอดจ้ะ
บ่ต่ำกิโลอ่ะ
สาม
นะไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่าน ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวต้อม วันนี้บ่าวต้อมมาเปิดคลิปเต็มด้วยเห็ดโคนหลวง และช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube และแอปฟ้า แอปดำ สามช่องทางเลยเนาะสาลุง
จ้า
เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้มาพอกันคลิปเต็มคลิปยาวเด้อจ้ะ
นานๆที
คุณนะ โอ้ยงามบักคัก
เห็ดโคนหลวง เริ่มออกแล้วจ้ะ
พี่น้องท่านใดกา ถ้าเพิ่นเคยเอา
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ
บอกว่าเพิ่นเพิ่นเคยเอาไปเบิ่งได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะน้องบ่ต้อมเนาะ
อย่าพึ่งสั่งนะครับ
<laughs> ให้ลูกสาวกินซะก่อน ไปคุณเลยเฮ้ย ขึ้นมา
ลากไม้ ลากต้นกล้าปาล์มลากต้นปาล์ม ดินเหนียวด้วย ได้ขนาดนี้ก็เอาพี่น้อง อุ้ย ดึงแรงไป ได้ที่ไหนแค่นั้นเนาะสรุป
จ้า
ก็ดินดินเขาเหนียวพี่น้อง แล้วก็มีมีหลายคนเขาว่าใช้แหลม ใช้เหล็กขุดปีหน้าจะไม่เกิดไม่จริงนะพี่น้อง เกิดอยู่แต่จะเกิดน้อยกว่าเดิมเนาะมีปีน้อยปีมากจ้ะ
จ้า แมนอยู่จ้ะ
ถ้าเห็ดไม่เกิดเลยบ่ต้อมคงไม่มีเห็ดให้ให้ขุดแล้วแหละครับ
<laughs>
เห็ดที่นี่นี่เป็นเห็ดโคนหลวงหรือเห็ดปวกขาวหรือเรียกอีกอย่างเห็ดถอด เห็ดถอดแต่ถอดไม่ออกพี่น้องดินเหนียว จำ
ตรงนาแรงเพิ่นจังถอดออก
ตรงแรงจริงๆพี่น้อง พอได้ขุดอยู่จ้า ขนาดนี้กำลังสวยมากสนุก
จ้า
แกงหวานแกงอร่อยมากจ้ะ รุ่นนี้ เก้กังๆหน่อยนะพี่น้อง
<laughs> นานๆจึงได้เห็นว่าเห็ด
นานๆได้เห็น หักแต่หน่อไม้หน่อไม้ เจอ เอฟ ซี ก็หักแต่หน่อไม้ ไม่เห็นมาต้อมหาเห็ดเลยหักแต่หน่อไม้ ยากพี่น้องอยากเวียก เลี้ยงหลานอยู่บ้านคลิปไม่ค่อยได้ทำหักหน่อไม้ นอกจากจะมีเวลาจริงหาเห็ด ปึงแดงมั่งอะไรมั่งไปเนาะสาวลุง
จ้า
โอ้โหแต่ไทย ดินเหนียวมากเลยเนี่ยดูดิเนี่ย ไม่ออกเห็นไหม
เหนียวเนาะ
เหนียวเหนียว
ต้องทำเบาๆเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดเนี่ย
มันไม่ได้แตกนะ
ถ้าทำแรงๆเด็ด ปั๊บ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 อื้อหือหมดเลยแหละ โกยมาทางนี้ก่อน อ่า ง่ายง่าย
พี่น้องท่านใดเห็นก็ อย่าว่าป้าต้อมเด้อว่าเสียดายขาเด้อ โอ้ยดินเหนียว
เหนียวพักนะ
เหนียวครับเหนียวแน่ อย่าเพิ่งสั่งจองเด้อพี่น้อง เกิดเยอะเกิดน้อยเนาะสนุก
จ้า ปีนี้บลูเฮ็ดสิออกหลายคือ
ทุกปีเปล่า
แม่น อืมขาดแล้ว
ดินเหนียวจัด อุ้ย อืม ดูเนี่ย ติดได้ของเลย ขาคุณยาวเนาะสนุก
จ้า เห็ดชนิดนี้ขายาวมากจ้าพี่น้อง
ที่ครับ ดูยาว มียาวกว่านี้อีกพี่น้อง
เดี๋ยวแต่โพนเพิ่น เราแต่ปวกเพิ่นนะ
แต่ส่วนมากก็ได้ไปหมดแล้วสนุก
จ้า
ขาดก่อน
จักมอนลิ้นจักยังวันนี้เข้าไป
หมดลิ้นไหล
นี่นะ
โดดใส่โดดใส่เลยเนี่ยพี่น้องดูวง แตกแล้วหลังแตกแล้วสลุงนะ
มา ใครยีดก จับใส่รองเท้าบน
ใส่รองเท้าบูทใส่ถุงมือ เดี๋ยวแบบนี้เนาะ เห็นไหมสลุง
เห็น
อุ้ย ไม่กล้าจกหมดลิ้น อืม เสียดายของเลย หมูขาด ไม่สลุงไม่ทัน สวยๆจ้ะ ฮึบ นี่ พอดีสวยเนาะสลุง
สวย
สวยเนาะ แต่ดินเหนียวดิเหนียวคักเหนียวแน่เนาะสลุง
จ้ะ ดินเหนียวคักเลยจ้ะ โอ้หินก็พอหิน
หินก็พอหิน หมดลิ้นก็พอหมดลิ้น ท้องก็พอท้องพี่น้องตื่นเช้ามาลองโลด อุ้ย อืม
ต้องง่ายไหมต้องค้นใหม่เลย
โอ้ ผมจะทุถนอมขนาดไหนก็ยังขาดอยู่
<laughs> ขนาดอันเบาๆนี่นี่เนาะ ขามันก็
อืมดูดินี่ นิ่มเหนียวจัดพี่น้อง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก็แล้วกัน
เอาที่เอาได้แล้ว
เอ๊ะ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  อย่างนี้สิพอดีสวย ดินเหนียวมากเลย เอาแบบนี้แหละ
ขึ้นเลยไม่ขึ้นต้องกดก่อน
มีความมานะ โผล่ทะลุไม้
เบิ่งแล้วเนี่ย <laughs> มีความสามารถเลยนะ
ความสามารถแต่ไม้ไม้อะไม้อะผุแล้ว ช่วยติดตามบ่าวต้อมในแอปแดงแอปฟ้าแอปดำด้วยนะครับพี่น้องนี่ แต่ทั้งลากเลย
โอ้ยขายาวมากเลยนะ
ขายาวๆ กี่ดินเหนียวเหนียว อยากนั้นยากหน่อย
สองดอกนี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดีกว่า โอ้ย โอ้ดูที่ไหนขาลากไม้เสียดายไหมไม่รู้
อืมก็ยาดอก
ที่ไม่โผล่ก็ยัง อย่าว่าบ่ต้องขุดเห็ดไม่เอี่ยมนะพี่น้อง ดินเหนียว เสียดายก็สนุก
จ้า
เออตรงนี้ อืมไม่ขึ้น ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เห็ดสองโล ดินอีกสามโลแปด
<laughs> เพิ่นเดียวอะไรติ
มันเหนียวหลายเอาเพิ่นมืด โอ้ สวยๆจ้ะ จะเต็มตะกร้าแล้ว ดอกนี้ก่อนเลย ออกมา
โอ้ ขายาวแล้วตัวนี้
ตามไป
แต่โจมขี้ดินกับพอแห้งแล้วเนาะ
ตามไป ตามไป นะ
ไม่เหมือนหน้าเลี้ยงให้เฮ็ดถอดได้นะเฮ้ย
ว่าเหมือนหน้าแรกเลย แต่ถามเสียดายขาไปเสียดายเนาะ
เกียงแซบเนาะ
แต่เอาไปได้ โอ้ โอ้รากต้นไม้ รากไม้ถลุงเว้ย ลุกขึ้นเปล่า โอ้
บอกจริงไหมอ่ะ
โอ้ย
อหย่างนะ ก็เป็นอย่างสั้นเลย
มันคือปล่อยไปไง อืม
เอาให้ก่อนก็ได้เฮ้ย
โอ้แสบหูหมดแล้ว
หินกับพ่อหินเนาะ มดกับพ่อมด ขึ้นไหมไม่ขึ้น
โอ้ย อึบโอ้ย ขาทับไปหรอก ดินกลับโลแปด ดังเปาะดังเปาะ ฮึบได้ ฮึบ
หินก็หินโอ้
ไม่ไหวแล้วหู
อืม
หินก็หินเหนียวก็เหนียว อุ้ย
เสื้อสักตัว หมดหลายขนาดนะ
โอ้ย
ใส่ตะกร้ากันก็ได้ หมดเลยจ้ะพี่น้องเข้าใกล้บ่ได้เลย พอกันเลยใส่ตะกร้ากัน
โอ้
ขายาวน่ะเนาะ
ทันไหมทันไหม
ทันอยู่
กี่ยาวดิ
อันนี้คุดยังไม่ทันถึงโคนเด้อจ้ะพี่น้อง
ยังจ้ะยังจ้ะ จะขุดถึงได้ไงดู ลากเขายาวขนาดไหน
<laughs> แม่น
ก็ต้มถูกประจำ พี่น้องว่ายังไงก็ไม่เกิด เกิดถ้าไม่เกิดก็ต้องจะมีเห็ดให้ขุดไหมเนาะ คนนะ
อืม
นี่ขาสั้น
หมดลิ้นขนาดเลยนะ
เยอะเยอะเยอะ อุ้ย หลังกุบกับกุบกับเลย เห็นไหมสนุก
เห็น
แต่มืออยากบังใช่ไหม
บ่บ่บัง
ขี้ดินเยอะๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยปวดนิ้วเลย อึ๊บ
อือหื
ปูน
อขายาวมากเลย
เป็นไงเป็นไง สวยๆจ้ะ สวยตรงไหนมึง โอ้ โอ้ ค่ารากไม้เนาะสลง
แม่น
มันเลยหักหัวหักกระป้อนกระแป้นหมด โอ้
เต็มตะกร้าทั้งดินทั้งเห็ด ถ้าได้ขายาวมันก็จะเป็นแบบหน่อยเนาะ
เป็นแบบนี้ โอ้
โอ้ยหินก็พอหิน
เอาทะลุ
มาเลย
ไม่ขึ้น
สองมือสิซอยสองมือสิ ป๊อดโถ
ปอด ลึก
ปอยแม่ขาว
ดินนะ
ขาขาวขนาดเลยคนน่ะ
นึกว่านึกว่าดิน
บ่เร็วข่อยก็บ่ท่วงดินแล้วเนาะข่อยก็ท่วงขาไปแล้วเนาะ
โอ้ล้นตะกร้า
เริ่มตะกร้าแล้วเริ่มตะกร้าแล้ว
โอ้ยเกือบหงายท้อง
พอละลูบๆหน่อยเดียวก็พอละ
ลูกไหลก็นี่ก็ขาดหมดแล้ว
<laughs>
กิ้งเลย
หัวเต้นตะปุกตะปุกลงมาอยู่
นั่งขุดชายกันเนาะ โอ้ หนักไม้ตัวลงไง
เอายาก ต้นซักไหมนะข้างบนนะ
โอ้ย
<laughs> ยังเลย
ติดดักไม้
โดนตะกร้าแล้วมัน จะขุดหมดหรือบ่เฮ้ยยังบ่
ยังยัง
อ๋อโดนตะกร้าเลย สรุปผลงานจ้าพี่น้องพูนี้เนาะบ่ต้อมเนาะ
สุดยอดจ้ะ
บ่ต่ำกิโลอ่ะ
สาม
นะไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยครับผิดพลาดการใดขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
นานๆจังได้ขุดเห็ดเนาะ <laughs> หอบหอบจ้ะพี่น้อง
หอบขึ้นเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของบ่ต้องภาษาลุงแล้วจ้าเนาะ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า